สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ คือเก่านะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสิพามายามกับดักแล้วก็บ่วงดักหนูนะครับ ไม้เก่าเนี่ยพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง กับหลังหนึ่งนะครับ กับบ่วงสองหลังนะครับ หลังนี้กับเสียพี่น้อง นี่ครับ ผมได้ใส่ไว้นี่กับเสียนะครับ ปลูกไว้อย่างดี จักเสียไปไสครับ นี่ครับ ฮอยเป็นแตกๆ อยู่ นี่ ผมได้ใส่บ่วงนี่หลังหนึ่งพี่น้อง หลังนี้บ่วงเสียครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่ามันเสียไปไส ลุ้นนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่คันบ่วง เบิ่ง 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 อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ ผมย่านมันขาดเลยตอนนี้ โอ้ ผมย่านขาดอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่วงตัวนี้ถืกหนูหลายเทื่อเลยพี่น้อง เนอะ อยู่เห็นแม่พี่น้อง คือบ่เห็น คือบ่เห็นตัวดำๆ เดิมๆ เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง หลักบ่วง บ่อยากลงไปเหยียบนะ มัน มา อุ้ย พี่น้อง อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ บักใหญ่เลย บักใหญ่เลย โอ้ โอ้ย พอดี ขาดพอดีพี่น้อง นี่ ผมดึงมาหันขาดเลย ไคอยู่ มันยังอยู่ให้อยู่ โอ้ พี่น้อง อยู่ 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 นี่พี่น้อง บักใหญ่เลย โอ้ น่าสิมีรุ่น 7-8 ขีดอีกแล้วพี่น้องรุ่นนี้ โอ้ ไคอยู่ยังอยู่ ผมดึงมาหันนั่น ใช่ล่ะ ผมดึงมาหันพี่น้อง ไคอยู่มันยังอยู่ให้ โอ้ ขาดเลย โอ้ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่เลย ดีนะมันบ่ขาด เอามือดึงมันหั้นขาดปุดเลย โอ้ หมานหมานพี่น้อง หมาน ถือว่าหมานนะ ผมจอบมานี่หลายเทื่อแล้ว นี่ผมสิบอก <coughs> เมื่อวานนี่ผมใส่กับไว้นี่ เสียทั้งกับ เสียทั้งกับ แล้วก็เสียเบิดคู่อย่างเลย มัดไว้อย่างดี จักเป็นคนหรือมันแมวเอาไปนะพี่น้อง นี่หลังหนึ่ง หลังนี้ หลังนี้ก็ลั่นพี่น้อง นี่ หลังนี้ลั่น เพราะว่าผมย่างมาทีแรก ผมมายืนเบิ่ง ขนติดเป็นน้ำลามอยู่พี่น้อง นี่ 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 ผมสิชี้เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่ขนหนูนี่ นี่ครับ ขนหนูนี่ หม่องนิ้วชี้ผมนี่ติด นี่ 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 ติดอยู่มือผมนี่ก็ขนหนู หลังนี่หลุดพี่น้อง จะเป็นหลุดหรือมันแนวใดเนาะ เอ้า ถือว่าหมานพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลย เอา <coughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เนาะ ผมจิถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้อง ถ้าได้ช็อตเด็ดนะครับพี่น้อง รุ่นนี้มันสุดยอดเด้นี่ มึง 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 อู้ หางเท่านิ้วก้อยนี่พี่น้อง อู้ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายไกลบ่ได้ ติดลิขสิทธิ์ ติดกฎเขาอีก พี่น้อง อู้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีครับ